สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจากร้าน Koffee Mart ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ วิธีการใช้งานนะคะของตัวเครื่องตัวนี้นะคะ รหัสประจำตัวของเขาเลยนะคะ ก็ สิบหกหนึ่งสี่ นะคะ ขีดกลางแล้วก็ สองห้าสี่ นั่นเองนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ สวิตช์เปิดปิดของตัวเครื่องนี้จะอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เวลาเราเปิดนะ เปิดสองปุ่มพร้อมกันค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้คือเกวัดแรงดันของหัวชงนะคะ ตัวนี้เกเข็มเกจะไม่ขึ้นนะคะ ถ้าเราเปิดน้ำเปล่าแบบนี้นะคะ ตัวเข็มจะไม่ขึ้นนะคะ ตัวเข็มนี้จะขึ้นนะคะ ต่อเมื่อหัวชงมีแรงดันนะคือเราใส่ด้ามเข้าไปแล้วก็อัดกาแฟนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะมาทำความรู้จักนะคะ ฟังก์ชันปุ่มต่างๆนะคะ ของตัวเครื่องกันนะคะ ตัวนี้เป็นปุ่มน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนตัวนี้เนี่ยพิเศษไปมากกว่านั้นเนี่ยเขาสามารถนะคะเพิ่มปริมาณนะคะให้มากขึ้นนะคะ ตามความต้องการของการใช้งานของเราได้ด้วยนะคะ ก็คือเราสามารถกดตั้งค่าเพิ่มได้เลยนะคะ วิธีการตั้งค่าเพิ่มนะคะ เราจะกดค้างไว้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ กดค้างไว้นะคะ เมื่อได้ปริมาณน้ำนะคะ ที่เราต้องการที่จะใช้นะคะ ตามตามความพอใจของเราแล้ว เราก็จะกดปล่อยนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยระบบเขาก็จะเซฟการทำงานไว้ให้เรานะคะ เรามา test กัน นี่นะคะ ค่าปริมาณน้ำสามารถ reset นะคะ ล้างได้นะคะเอ่อล้างระบบใหม่นะคะ เพิ่มปริมาณน้ำได้ตามความต้องการของเราได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าเอ่อเราต้องการล้างก็คือกดค้างไว้เหมือนขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาทำความรู้จักปุ่มกันนะคะสองปุ่มนี้นะคะ เป็นเอ่อปุ่มซิงเกิลแล้วก็เป็นปุ่ม double shot นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์รูปแก้วหนึ่งแก้วแล้วก็สองแก้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถตั้งค่าหยุดน้ำอัตโนมัติได้เช่นเดียวกันนะคะ วิธีการตั้งค่าน้ำหยุดอัตโนมัติเลยนะคะ เราก็จะทำเช่นเดียวกับวิธีนี้เลยนะคะ กดค้างไว้แบบนี้ค่ะ แนะนำว่าถ้าเราต้องการตั้งค่าปริมาณน้ำของกาแฟนะคะ เราขอแนะนำว่าให้ใส่ด้ามนะคะ ใส่กาแฟเข้าไปนะคะ เราจะได้ปริมาณน้ำที่ที่ชัดเจนนะคะ อย่าตั้งค่าด้วยน้ำเปล่านะคะอ่ะครั้งนี้เราจะใช้อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต่อมาเรามาทดสอบกันค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ปุ่มนี้เราก็สามารถล้างค่าได้ก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงปริมาณน้ำได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานได้เลยนะคะ เพียงแค่กดค้างเอาไว้เท่านั้นเองนะคะ ต่อมานะคะ ปุ่ม double shot นะคะ double shot ก็จะทำเช่นเดียวกันนะคะ กับ single shot เลยนะคะ ในกรณีถ้าเราต้องการตั้งค่าน้ำอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยว double shot นะคะ จะขออนุญาตสาธิตเป็น หกสิบมิลลิลิตร นะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วกันค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดหยุดนะคะ ต่อมาเรามาทดสอบกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะ ปุ่มที่สี่ค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นระบบแมนนวลนั่นเองนะคะ แมนนวลก็คือถ้าเรากดเริ่มแล้วนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้หยุดให้อัตโนมัติค่ะ เราต้องกดหยุดเองนะคะ ตัวนี้ ต่อมาค่ะ ปุ่มสุดท้ายนะคะ ปุ่มตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวไว้ล้างคราบตะกัน จริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าลักษณะการทำงานก็คือเขาจะเพิ่มแรงดันของก้าน steam ตัวนี้ค่ะ เป็นคูณสองให้เรานั่นเองนะคะถ้าส่วนตัวแล้วนะคะกิฟแนะนำวิธีการใช้งานตัวนี้เราจะใช้สำหรับการทำความสะอาดก้านละกันเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยฟองนมมันอาจจะแรงไปนะคะ วิธีการเปิดการทำความสะอาดก้านนะคะ เราจะกดที่ปุ่มนี้นะคะ เมื่อไฟกระพริบนะคะ เดี๋ยวทุกท่านลองสังเกตดูที่ตัวนะคะ ตัว steam นะ มันจะค่อนข้างมีแรงดันออกมาที่ค่อนข้างเห็นไหมคะ สูงมากๆเลยนะคะ เพื่อที่เอาไว้นะคะ ไล่สิ่งสกปรกที่ตกค้างนะคะ อยู่ในก้านนั่นเองนะคะ ตัวนี้ถ้าไม่ใช้งานนะคะ เราก็คือกดปิดนะคะ หรือแนะนำว่าให้เข้าใจง่ายก็คือตัวนี้เราจะใช้สำหรับแค่ทำความสะอาดก้านเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มสำหรับ steam นะคะ เราปิดตัวนี้ไปแล้วนะ เราปิดตัวนี้ไปแล้วนะคะ เมื่อเราต้องการ steam นมนะคะ เราก็สามารถเปิดตัวนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แค่ตัวนี้ก็แรงอยู่แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ ไม่ใช้ก็คือสามารถปิดได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูตัวถังน้ำนะคะ ตัวถังน้ำตัวนี้นะคะ บรรจุนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตร นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถยกถอดออกมาได้เช่นเดียวกันนะคะ และนะคะ ตัวถาดรองน้ำนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบยกเทนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็สามารถยกเทแบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ จบการรีวิวและแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องชงค่ะ